สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็แบบ TanThames แล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปิดกาชานะ ซึ่งบอกเลยว่าจะรูดหมดตัวแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีแผนจะเลิกเล่นแล้วนั่นเองนะ ส่วนตัวนะครับก็จะมีไว้รูดเจ้าบอสนะ เพราะว่าเป็นตัวที่บอกเลยว่าน่าจะเป็น meta อีกยาวๆแน่นอนนะครับ ทั้งความสามารถนะครับ แล้วก็ทั้ง skill damage นะ โกงหมดเลยนะครับ ส่วนเกียร์นะก็บอกเลยว่าน่าจัดมากๆเลยนะ เป็นจันทราด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลยนะ ขอเริ่มจากตัวละกัน เพราะว่าถ้าเกิดได้ตัวมานะครับ ก็จะได้แบบหาเกียร์ต่อ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวก็เกียร์ก็ไม่รู้จะใส่ให้อะไรนะ มา เปิดมาตัวแรก เจ็ดดาวไปนะครับ ก็ตามสไตล์เกมนี้นะครับ ไม่แปลกอะไร ไม่มีอะไรน่าตกใจนะครับสำหรับ เจ็ด ดาว ถ้าเกิดได้มา ห้า ตัว สิบ ตัวเลย อันนี้ถึงจะน่าตกใจหน่อยนะ อ่ะ ผมดูทรงแล้วน่าจะงอมว่ะ น่าจะเหงานะ น่าจะเหงาสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะ ใน ไอ ดี ของผม ไอ ดี หลักก็รูดไปแล้วนะครับ ยี่สิบสามสิบ ตัวนะ ตอนเช้าเปิดไปไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ ไอ ดี รองเหมือนจะเขาเรียกว่าเดินตามรอย ไอ ดี หลักไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คือผมไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ คือมันน่าจะถึงทางตันแล้วนะ มา ปึ้ง โอ้โห ไซมอนนักบูไป ขอลองกดเร็วๆบ้าง กด โอ้โห ยังเป็นเจ็ดดาวอยู่นะ ยังเป็นทางด้านของเจ็ดดาวอยู่นะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อ ไปกันต่อ ยี่สิบห้า ตัวสุดท้ายนะครับ หรือว่า ห้า ตัวนะ ไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์ได้เสียหรือเปล่า แต่ว่าเห็นออกกันแบบหลายคนอยู่นะ ออกกันหลายคนอยู่นะ แต่ว่าคงไม่ใช่ผมนะ ดูดิ งอมจัดเลยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ มากันต่อ มากันต่อ เหลือทางด้านของ ยี่สิบ ตัวสุดท้าย หรือว่า สี่ ตัวสุดท้ายแล้วนะ ไป โอ้โห ยังเป็นทางด้านของ เจ็ด ดาวอยู่นะ ฮ่า หน้าทางจะพอรู้ชะตากรรมแล้วนะครับ กด โอ้โห แซเลียนเลื่อนน้ำแข็งมาอย่างบ่อย มาอย่างบ่อย มา สิบ ตัวสุดท้ายนะครับ สิบ ตัวสุดท้ายหรือว่า สอง ตัวสุดท้ายมีสิทธิ์จะได้ออกหรือเปล่า ซึ่งน่าจะพอรู้ ปึ้ง โอ้โห ยังเป็นทางด้านของ เจ็ด ดาวอยู่นะครับ ส่วนครั้งสุดท้ายขอเจ็ดครั้งปาฏิหาริย์แล้วกัน อ่ะ ไป ก็ให้เดานะครับ น่าจะเป็น เจ็ด ดาวนะ แปด ดาวยังไม่ออกเลยนะ สำหรับตู้กาชาของผมนะ มา ปึ้ง โอ้โห แปด ดาวฮีเมะจบไปนะครับ สำหรับ ห้าสิบ ตัวกับเจ้าบอสนะ ก็เกลือไปนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้กันบ้างดีกว่า ขอเป็นตู้นี้เลยละกัน มา ไปเลยนะครับ ครั้งแรกกดไปเลย กดเลยละกัน โอ้โห เลื่อยไฟฟ้าห้าดาว ไป ห้าดาว โอ้โห หกดาวมานะครับ พวกนี้หาได้จากกิลนะ คือไม่น่าตื่นเต้นไม่น่าว้าวอะไรนะครับ แล้วก็ รอบแรกก็จบไปนะครับ แบบอ่าสไตล์เดิมๆนะครับ โอ้โห ห้าดาว ห้าชิ้นถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ เพราะว่า เรทหกดาวตอนนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะสำหรับเกียร์นะ แต่ว่าห้าดาวท่วมท้นผมแบบนี้ รู้สึกทรงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เปิดมาเป็นทางด้านของห้าดาวเหมือนเดิม โอ้โห สามชิ้นแรกห้าดาวหมดเลย สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้นนะครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรจากตาเมื่อกี้เลยนะ อ่า นี่แหละครับ คือสาเหตุทำไมหลายๆคนอาจจะงงว่า โอ้ ทำไมผมจะไปแล้ว คือนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่ผมต้องพบเจอนะครับ ผมเจอแบบนี้ซ้ำมาแล้ว ค่อนข้างหลายเดือนนะ มันไม่ไหวแล้วนะ ก็ อ่ะ เปิดมาเป็นทางด้านของหกดาว ไม่รู้ว่าจะมีความโชคดีขึ้นมากบ้างหรือเปล่านะ แต่ว่า รู้สึกจะไม่นะครับ ก็เลทเดิมๆ ไป ไป หุย เจ็ดดาวออกนะครับ สำหรับคาถาเวสสถิตจันทรานะครับ โดนแน่นอนชิ้นแรกมาแล้วนะ หกร้อยรูบี้ ใช่ไหม เฮ้ย ไอ้ยา เสียดายนะครับ ไอ ดี หลักไม่น่าไปเปิดเดือนก่อนเลย ไอ ดี หลักเปิดเดือนก่อนแล้วแบบอย่างงอมอ่ะ หู สองพัน เดือนก่อนผมปืนนะ ไม่ออกอะไรเลย แม้แต่เจ็ดดาวลีโอนาร์ดนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะ มาคาถาเวสมาแล้วนะครับ คาถาแซลลี่มาแล้วนะ แต่ว่าชิ้นนี้ก็คงจะเอาไปย่อยทิ้งนะครับ ไม่ได้ดีอะไรนะ มาเปิดเป็นหกดาวนะครับ ชิ้นแรกถือว่า ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดเปิดเป็นห้าดาวก็ค่อนข้างจะงอมนะครับ อ่ะไปกันต่อนะ ไปกันต่อ อ่ะชิ้นแรกมาแล้วก็น่าจะทางเกมรอคืนทุนผมหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันดีกว่า อ่ะ กด ปึ้ง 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 โอ้โห ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ เหลือ หนึ่งพัน สุดท้ายนะครับ หนึ่งพัน สุดท้ายนะ ขอแปดดาวสักชิ้นได้ไหม ขอแปดดาวสักชิ้นเถอะนะ มา อ่า เปิดมาเป็นทางด้านของมงกุฎนะครับ หกดาวไป ปืนแพนเนตสไนเปอร์ ไป รองเท้าเตียวหุยนะครับ อุ้ย หกดาว เล่าลงเตรียมนะครับ มาแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นชิ้นที่ดีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อืม อ่า น่าจะหมดแล้ว อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า ตานี้หกดาวออกค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักของเรานะครับ เราอยากได้แปดดาวนะ มา สักชิ้นหนึ่งผมอยากได้นาฬิกาเบนเทนน่ะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่มีนาฬิกาเบนเทนเลยนะ คือนาฬิกาเบนเทนออกนี่คือถือว่าค่อนข้าง success ก่อนจะเลิกเล่นไปนะครับ ถือว่าอยากได้มากเลยนะสำหรับนาฬิกาเบนเทนนะ อ่ะ ไป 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 โอ้โห เจ็ดดาว ตัวนี้ไม่ตกใจนะครับ เพราะว่าโคตรกากนะครับ เอามาคือใช้งานแทบไม่ได้เลยนะ อ่ะ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เจ็ดดาวมาสองชิ้นนะครับ แต่ว่าเป็นเจ็ดดาวที่อยู่หน้าตู้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เจ็ดดาวขยะอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะ หกร้อยบี้สุดท้ายขอแปดดาวได้ไหมนะ ถือว่าขอเลย คืออยากได้เกียร์จันทราแปดดาวนะครับ ไป โอ้โห ถ้าเกิดผมบอกเลยว่าถ้าหยุดตั้งแต่หกร้อยแรกนี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดต่อนะครับ ก็ต้องยอมรับสภาพไปนะ โอ้โห มา สี่ร้อยสุดท้าย สี่ร้อยสุดท้ายมา สี่ร้อยสุดท้าย ฮึบ กดปึ้ง โอ้โห ห้าดาวมาอย่างนี้ ผมรู้เลย ชิ้นต่อไปก็ห้าดาว อ่ะ ชิ้นต่อไปก็ห้าดาว อ้าว หกดาว อ่ะ ชิ้นต่อไปก็หกดาว ปึ้ง อ่ะ ชิ้นต่อไปก็หกดาว ปึ้ง ชิ้นต่อไปเจ็ดดาวได้ไหม ปึ้ง โอเค ห้าดาว หมดนะครับ อ่ะ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้าย นี่ เอาอันนี้นะ เอาอันนี้ แปดดาว แปดดาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มา ขอร้อง อุ้ย หมุนนานอย่างนี้ ไม่ใช่ของดีหรอกครับ เน็ตกากนะ อ่ะ ขอร้อง ปึ้ง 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 ชิ้นสุดท้าย ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ หมดไปนะ สำหรับ สองพัน รูบี้ ถามผมว่าคุ้มไหม มันคุ้มถ้าผมหยุดตั้งแต่ ตั้งแต่แรกนะ ตั้งแต่ หกร้อย แรกนะครับ คุ้มแต่ว่า เปิดต่ออย่างเน่าเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะครับ เกียร์ที่ดี แต่ว่าถามว่าดีที่สุดในตู้ไหม ก็ขอตอบเลยว่าไม่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่เปิดกาชานะครับ ทั้งตัวทั้งเกียร์นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะ สำหรับผมมาเปิดวันนี้ก็ได้มาหนึ่งชิ้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทีนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย